ตั้งตั้งไว้อยู่นี่แป๊บนึง
สนามสุดท้ายนะครับ ผมก็เชื่อว่าเชื่อว่าเป็นฤดูกาลที่มีการขับเคี่ยวกันอย่างนักแข่งไทยและนักแข่งทีมไทย
เป็นมันตลอดนะครับ อะไรที่เกิดขึ้น นะครับ ก็วันนี้เรามาในบรรยากาศเดิมๆนะครับที่เราคุ้นเคย
ย้ำว่าตลอดเลยเดียวยินดีด้วยนะครับ แชมป์ด้วยแรกเลยเหรอว้าวยินดีด้วยนะครับผมเป็นครับ แล้วก็เรียนเชิญแชมป์ในทุกๆรุ่นเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับอาชีพในรุ่น สปอร์ต แชมป์ประจำปีแบบนี้ครับสำหรับต่อศักดิ์นวลสายครับ ครับสิบรายการชมการแข่งขันในเอเชียโรด
พี่สแตมครับ พี่โฟร์แล้วก็พี่ๆนะ
และยินดีเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าน้องเรามีถ่ายภาพร่วมกันกับผู้บริหารด้วยครับสำหรับ Super Stock พันซีซี เอส ที หนึ่งนะครับ การแข่งขันจะได้ทั้งสองรุ่นเลย ว้าวปีนี้
ทุกคนให้ความสนใจแล้วกันครับ เป็นปีที่แชมป์แต่ก็พลาดไปอย่างน่าเสียดายเพราะว่าด้วยตัวเรา
เขาบอกว่าในรุ่นนี้ครับต้องลุ้นซูเปอร์ไบค์พันซีซี S
สนับสนุนและการแข่งขันที่ทำให้ มีแรงรวมกันตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
บอลจากกฤษแสวงสว่างครับจาก East เอ็น เจ ที พี ที ที Lubricant Racing Team ครับการแข่งขันในรายการ Asia Road Racing Championship ด้วยนะครับ มองกล้องตรงกลางก่อนเลยนะครับ ไอซีซูเปอร์ไบค์เฮ้ เฮ้